สองสาม
ทักทายค่ะทุกคน
ครูย๊ะ
ว่าเที่ยวมั่งนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บ้านสวนควนแกชาย
ที่ไหนนะ
บ้านสวนควนแกชาย
มาทำไร
มากินก๋วยเตี๋ยว
มากินก๋วยเตี๋ยว เอาไป <laughs> บ้านสวนควนแกชายค่ะทุกคน
ไม่ได้แหละพี่ไม่ไป
<laughs>
เร็วๆพี่ไม่ไป
ก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนข้าวมันไก่และก็อาหารตามสั่ง มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วย ก๋วยเตี๋ยวมีทั้งไก่และก็เนื้อค่ะ บ้านสวนควนแกชาย
เดี๋ยวเอาผลไม้มาแล้วเนาะ น้องกินเกี๊ยวก่อนเดี๋ยวเกี๊ยวพอง